วันนี้ไปพาราไดซ์เหรอ ตอนไหน นั่นสิตอนไหนกูก็จำไม่ได้ว่ามันโหลดไว้เครื่องนึงว่ะเดี๋ยวต้องให้มันมาโหลดเครื่องนี้เครื่องนึงว่าลืมไปเลยว่าเครื่องนี้โดยมากใช้เครื่องนี้ อ๋อโดยมากก็ใช้เครื่องนู้นด้วยแต่ว่าแค่ไม่ได้นี่เฉยลืมไปอันนี้เฉพาะเวลาไลฟ์สดที่บ้าน ห้างพาราไดซ์ตอนกี่โมงว่าใครรู้บ้างอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะห้างพาราไดซ์ บ่ายสองบ่ายสอง ใครว่างวันนี้ไปเจอกับอาจารย์ที่ห้างพาราไดซ์บ่ายสอง ชั้น3โซน Beauty Health Beauty and Health ไปเจอกับอาจารย์ที่ห้างพาราไดซ์ได้นะวันนี้ห้างพาราไดซ์บ่ายสอง ชั้น3โซน Beauty and Health ร่วมตื่นธรรมในหัวข้อตื่นธรรมต้อนรับปีใหม่บ่ายสองถึงบ่ายสามโมง บ่ายสองบ่ายสองนะเจอกันที่ห้างพาราไดซ์วันนี้บ่ายสอง ใครว่างไปเจอกันนะห้างพาราไดซ์บ่ายสองห้างพาราไดซ์บ่ายสองห้างพาราไดซ์บ่ายสอง ใครต้องการร่วมบุญทองคำกับอาจารย์เพื่อสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีช่วยหลวงพ่ออินถวายเนาะในการสร้างเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ใครต้องการร่วมให้ทักไปที่ ID Line @ สาธุ เพิ่มเพื่อนไป add Line @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU @ สาธุ A วงกลม SATU ร่วมบุญทองคำอาจารย์จะถวายวันที่ 29 ธันวาไปถวายด้วยกันนะ 29 ธันวาบุญส่งท้ายปีที่เราจะทำร่วมกันเป็นบุญทองคำ กู ไม่รับทองคำ กูรับเฉพาะเงิน แล้วกูจะเอาเงินไปซื้อทองคำ1 กิโล ใครต้องการจะเอาเงินทองคำมาร่วมไอ้ต้องการจะเอาทองคำสมมุติตัวเองมีทองคำแท่งอยู่แล้วมีทองคำรูปพรรณอยู่แล้วกูไม่รับนะไม่ต้องเอามา ให้เอาไปที่ไหนเอาไปถวายพร้อมกันวันที่29ต่อหน้าหลวงพ่อเลยไม่ต้องเอามาให้กูกูไม่รับ เพราะกูเห็นมากเลยว่ามีคนเนี่ยไปบอกว่ากูเนี่ยใส่ร้ายไปใส่ร้ายอะไรไหมใส่ร้ายว่ากูเนี่ยรับทองคำ ไปฟังนะกูไม่ได้รับทองคำ กูไม่รับไม่ต้องเอามาให้ กูไม่รับทองคำ แค่นั้นเลย กูไม่รับกูรับเฉพาะเงิน ทองคำจะรับวันที่29พกไปเองใครไม่มากูไม่รับ ถ้ามาเอาไปรวมกันในถาดแล้วถวายหลวงพ่อในวันนั้นพร้อมกัน จบนะกูเคลียร์ชัดเจนมาตั้งแต่วันแรกที่กูเปิดรับทองคำว่ากูไม่รับถ้าจะเอาให้ให้เอาไปถวายพร้อมกันแต่ก็ยังมีคนหน้าด้านเอากูไปใส่ร้ายเรื่องทองคำแท่ง ว่ากูเนี่ยเปิดรับบริจาคทองคำด้วยการให้คนเนี่ยเอาทองคำมาให้กู กูยังไม่เคยพูดด้วยซ้ำไปเอามาจากไหนกัน กูรับบริจาคทองคำร่วมกับกูกูจะซื้อทองคำ1 กิโลกรัม กูยืนพื้นเลย1 กิโลกรัมจากเงินบริจาคแต่จะได้มากจากนี้และใครจะเอาทองคำอะไรมาให้ให้เอาไปวันที่29สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3ตามนี้นะแต่ส่วนการโอนเงินร่วมกับทองคำก้อนนี้1 กิโล 1 กิโลก้อนนี้เนี่ยก้อนเดียวเนี่ย ต้องการโอนเงินร่วมบุญไปที่ ID Line @ สาธุ เข้าไปแล้วจะมีเมนูกดเมนูทองคำสร้างเจดีย์แล้วเดี๋ยวเลขที่บัญชีจะเด้งขึ้นมาเอง อีพยูนเนี่ยมันใส่ร้ายกูเก่งเหลือเกินอีเนี่ยนะ เรื่องของมัน ปล่อยมันปั่นไปเถอะของไม่จริงมึงจะไปซีเรียสอะไรวะ กูไม่ซีเรียสนะ แต่คนที่ฟ้องกูบอกก่อนไม่ใช่กูแน่นอนแต่คนที่มันไปพาดพิงเขาอ่ะเขาฟ้องมันแน่ กูบอกให้ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีก็แล้วกันกูไม่สนใจไม่จำเป็นต้องเจอตัวมึงก็ได้ แต่ถ้ามันมีหมายช่องมึงอะโดนปิดแน่ไม่ต้องกลัวมึงจะเปิดอีกกี่ครั้งมึงก็ต้องโดนปิดเพราะมันมีหมายให้มึงปิด กูไม่ซีเรียสเลยกูไม่จำเป็นต้องจับมึงก็ได้กูไม่จำเป็นต้องเจอตัวมึงก็ได้แค่ปิดช่องมึงได้ก็โอเคแล้วมึงจะลงใหม่ก็ได้นะไม่ได้เป็นอะไรก็แค่ปิดใหม่ แค่นั้นเองเพราะศาลสั่งไงเขาต้องทำตาม กูบอกแล้วคนที่ฟ้องไม่ใช่กูเพราะกูไม่ใช่คู่กรณีมัน คู่กรณีมันคือ เลขที่บัญชีที่มันเอาไปเปิดเผยแล้วเอาไปใส่ร้ายเขา นั่นแหละคนนั้นแหละที่เขาจะฟ้องมัน เขาฟังผิดไหมที่มีคนถวายจากต่างประเทศมีจริงๆ แม่ของอาจารย์วีวิมุตติ แม่อาจารย์วีวิมุตติเดินทางมาหากูที่นี่ เพื่อเอาทอง1 บาทมาให้ แต่เขาไม่ได้ให้เป็นสร้อยคอทองคำมันไม่ได้ดูไลฟ์สดไง แล้วมันก็ไม่ได้เห็น แต่ไปใส่ร้ายป้ายสี จะโทรหาแม่ของคุณแม่ของคุณอาจารย์วีวิมุตติก็ได้นะ เขาร่วมเลย1 บาท แต่กูอ่ะเขาไม่ได้เอาทองมาร่วม เขาเอาเงินสดมาร่วมใส่ซองมาเลยกูบอกว่ากูรับแค่ซองกูไม่รับตังเอาตังออกไปเพราะมันมีเงินดอลลาร์ กูบอกกูแลกไม่เป็น โอนเงินเข้ากองกาเอาโอนเงินเข้ากองที่เขารับทองคำไปโอนเงินเข้าดีกว่าจะได้เช็คได้มันจะได้มีชื่ออยู่ใน statement กูบอกเขาอย่างนี้แต่หลังมาเขาก็โอนมาแล้วเขาก็ส่งสลิปมาให้ดูว่าอาจารย์โอนเงินราคาทองณวันนี้เรียบร้อยแล้ว 43,000 กว่าบาทณวันนั้น นั่นน่ะ เขาไม่ได้ให้ทองกูเป็นเส้นมานะให้เข้าใจใหม่นะเขาโอนเงินเข้ากองกลางมาแต่เขาพูดว่าบาทหนึ่งก็บาทหนึ่งจริงๆก็เขาโอนมา 43,000 มันจะไม่บาทหนึ่งได้ยังไงอ่ะ โง่ไงกูมีหลักฐานพยานทุกอย่างอ่ะ อาจารย์วีวิมุตติน่ะเป็นคนพาแม่มาแม่เขามาจากอเมริกามาหากูที่นี่เลย หมด เนี่ยแล้วมึงไม่คิดแต่ว่าอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีเลยกูถามแค่เนี้ยมันไม่ใช่ข้อสงสัยนะอันนี้เรียกว่าใส่ร้ายป้ายสี หมิ่นประมาท